ซ้อมการแสดง ในวันพรุ่งนี้งานวันเด็กนะคะ ตอนนี้เราก็ซ้อมเพลงแรกของเรานะคะ ก็คือ ผู้จัดการวงนะคะคุณดุสิตทวีชาติค่ะ เอกนรินทร์รายงาน
คุณไว้ครับ
น้องใหม่ถ่ายภาพ
ไม่ใช่ จบข่าว
โอ้มันคิดไปเองตัวนี้ผิดไหนเลย หัน
แล้วจัง
เอาจัง
โอ้ย
ยากดอกมืออื่นก็แสดงแล้ว
เอาจังไหนเอาจังไหนหัวเดียวคิดหัวเดียวคิดมันถึงจะมาสับสน เสียวแท้ได้ก็ช่างเอาน้ำผู้เดียว จังจะมาสับสนเจ้าของ
โอเคโอเคกัน
สี่คน
โอ้ย
บอลละกันข้าง
เอาทานี้เอาทานี้
โอ้ยอย่าไปบอกอย่าไปเสนอเขาอยู่ซื่อๆมันทำบ่เต้นนะ
เอากูอีกแล้ว
เอานี้สิ ขโมยขโมยเอาไว้ขโมยอ่ะ
โอเคโอเคเอาแบบเมื่อกี้ เดี๋ยวเมื่อกี้โอเคเนาะ เออ หันมาสิแล้วก็หันมาสิ
เร็ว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 
เออละเอ็มมันละเจ๋งเลยอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว น้องเร็วเร็ว น้องนั้นเห็นสิบ่เอาใจละลายวะ
มันต้องให้มือมาสี่คน
ดักก่อน
วันที่ก่อนแล้วก็เต้นตามแมว เอาสี่สี่
เอา music
เอาลูกกันแล้วลูก
เอาลูกลูกลูก
ห้า
ห้า
ห้า สี่ สาม สองไป
สี่คน อายมาสี่คน สี่คน อายมาสี่คน สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่นามนละสนใจอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน อายน่ะเป็นคนอีสานไอมาหางานสิจนอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่เด้อให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน ตั้งใจละมาหางานทำอยู่แบบประจำบอกกระเสือกกระสนจากนามากับหมู่สี่คนจากนามากับหมู่สี่คนขอร้องสักคนพิจารณาแน่ขอร้องสักคนและพิจารณาแน่
ได้ฟังก็ยิ่งสงสารพี่มาหางานนั้นก็เป็นเรื่องดี ถามหน่อยได้ไหมคะคุณพี่ ทำไมวันนี้ต้องมากันสี่คน หนึ่งคนสองคนก็ยังไหวสามคนก็ได้ ทำไมต้องมาสี่คน เป็นอย่างขึ้นมาสี่คน
คนแรกบ้านมันอยู่ใกล้ไอ้ายทิมบ่ได้เลยเห็นใจอีหลี คนที่สองครอบครัวยากจนพี่น้องหลายคนเงินของมันกับบ่มี คนที่สามตกงานโดนแล้วปลูกหัวมันแก้วเศรษฐกิจบ่ดี คนที่สี่แล้วก็คือตัวอ้ายเด้อคนที่สี่ก็คือตัวอ้ายลูกรอก็ไผลูกเมียก็บ่มี สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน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 อ้ายมาสี่คนแม่นามนสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน
เล่ามาก็มีเหตุผลพี่มาสี่คนจะทิ้งกันได้ไงหนึ่งคนสองคนไม่ได้สามคนไม่ใช่อย่าขาดใครสักคน สามัคคีรักกันเข้าไว้น้องขอเปิดใจจะรับไว้ทั้งสี่คน สิรับไว้สี่คน
คนแรกเฮ็ดหยังก็ได้สบายสบายเว่าง่ายอีหลี คนที่สองบ่ต้องกังวลเกิดมาเป็นคนรับจ้างเบิดปี คนที่สามนี่กะแห้งแจ๋วเบิ้งนิสัยแล้วมันก็เป็นคนดี คนที่สี่คอยเป็นตัวอาย คนที่สี่แล้วคอยเป็นตัวอายอยากได้ย้ำใดสิจัดให้ทันที อายสิบ่ไปใส่ขอฝากหัวใจไว้ที่น้องหนามนพร้อมเพื่อนที่มาอีกสามคน พร้อมเพื่อนที่มาอีกสามคนจะรับใช้จนน้องนางพอใจจะไม่ไปไหน เพราะอายมาสี่คน สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่นามนสนใจอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน